นี่มาอีกแล้วมาเจอกัน อีกหนึ่งครั้ง เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น นี่เชฟใหญ่ นี่ก็จัดเต็มนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูกระดูกหมูตุ๋นแล้วก็ 4-5 ชั่วโมงเหมือนเดิมตามสไตล์เขานะแล้วก็มีลูกชิ้นจัดเต็มมาวันนี้สุดๆเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง แอบพูดนะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีคนได้ยิน จะมาแบ่งปันความอร่อย <laughs> เดี๋ยวมาลองดูนะ วันนี้ลอง ไม่ดูคนกินลองดูการกินว่ามันเป็นยังไงฮะติดตามกันนะครับ ไปกัน ในนี้ก็มีนะ เป็นหมูตุ๋น ซี่โครงหมูกระดูกหมูนะฮะอร่อยๆเนื้อเยอะๆแล้วก็ลูกชิ้นนะจัดเต็มนะ กากหมู ผักชีต้นหอมนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกปั่นนะน้ำพริกปั่น ตักให้ดูนะน้ำพริกปั่นน้ำพริกน้ำส้มปั่นนะนี่สำคัญที่ตรงนี้ด้วยนะ เป็นแนวจิ้มสำหรับจิ้มกระดูกนะ วันนี้ผมจัดเป็นเส้นเล็กเส้นเล็กนะครับ จัดเต็มมาหนึ่งชามชามนี้ถ้าขายอยู่ในอเมริกาก็18 เหรียญนะ18 เหรียญ ว่าชามใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ ไปครับ And on and on we'll go.